อันนี้ก็กำลังจะ ไปรับ รถใหม่พี่โตกันนะครับ อันนี้ หายไปนานมากๆเลยเพราะว่า ช่วงที่ผ่านมาก็คือ เพิ่งย้ายบ้านนะครับ เดี๋ยวก็คงทำ คลิปเล่าเรื่องบ้านให้ฟังกันนะครับ ว่ากว่าจะได้ กว่าจะได้บ้าน เป็นอะไรยังไงบ้าง แต่อันนี้ไปไปดูรถใหม่พี่โตกันดีกว่า นี่ก็กำลังขับ จากบ้านไปหาพี่โตที่คอนโดนะครับ ตอนแรกก็ ตัดสินใจกันว่า เอ๊ะ จะให้เขามาส่งรถที่ไหนดี ก็ไปส่งที่คอนโดพี่โตแหละ โอเค เดี๋ยวผมไปปั๊มไป เช็ครถอะไรก่อน แล้วก็ ไปดูรถใหม่พี่โตกันเลย ไป
มาแล้วจ้า
รถของพี่โตนะครับก็จะเป็นตัว gsa หนึ่งสองห้าศูนย์ ตัวรุ่นใหม่เลยนะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง เป็นของล็อตแรกเลยที่พี่โตสั่งมานะครับ คือรอมานานมากคันนี้ แล้วก็ไปลองมาหลายรุ่นมากๆ จน จนมาตกลงปลงใจที่ตัวนี้นะครับ <laughs> ก่อนหน้านี้ก็คือจะเปลี่ยนยี่ห้อไปหลายรอบ ก็เดี๋ยวจะเอาท้ายๆ เดี๋ยวให้ดูว่าไปลองอะไรมาบ้าง มีทั้ง Ducati มีทั้ง Harley อะไรพวกนี้นะครับ
โอ้ย
ก็ อันนี้เป็นไฟล์จากของพี่โตนะครับ
ตรงนู้นเลยก็ได้ครับ
อันนี้คือทาง germanauto เขาก็มาส่งถึงที่ มาพาเดินชมรอบคันก่อนถึง เลิกสตาร์ทรถนะครับ เลิกสตาร์ทรถอยู่ที่ เก้าโมงเก้านาที มาพาชมรอบคันกันโคตรสวยเลย อันนี้ก็มี การหม้อน้ำมาให้ ไฟก็เปลี่ยนใหม่ ไฟหน้านะครับ เป็นเซลล์เรียกว่าไฟดุกดิก แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ เปลี่ยนใหม่ ระบบโช้ค ระบบไฟฟ้าอะไรต่างๆ มีปรับใหม่นะครับ ยังไม่เข้าใจเลย <laughs> ยังไม่รู้เรื่องเลย อันนี้ก็ให้มาชมความสวยงามแล้วกัน ไม่ ไม่พูดเรื่อง สเปคอะไรแล้วกันนะครับ
เก้าโมงเก้านาที มาเจอเสี่ยโต ที่ปั๊มแถวๆมอกรุงเทพ รถใหม่กำลังงงๆกับ การต่อบลูทูธเข้าเครื่อง เออลืมไปว่านี่ต่ออินเตอร์คอมอยู่นี่หว่า เออแต่เสียงโคตรชัดเลยพี่ เออเสียงโคตรชัดเลย แต่ถ้าขับเร็วๆน่าจะไม่ได้ยินเดี๋ยวต้องเร่งเสียงอีกหน่อยหนึ่ง เฮ้ย ไอ้ยะ
แต่ไม่รู้แม่งถูกที่หรือเปล่าเพราะมันเสิร์ชยากมากเลย
อ๋อ อ๋อมันไม่ได้ออกเป็นแผนที่อ่ะมันบอกซ้ายขวาอย่างเดียวอ่ะ อ๋อ โหสู้ฮาร์เลย์ไม่ได้นี่หว่า ไปกัน เออ เออ <laughs> เรื่องเยอะ เออ เดี๋ยวนะ ตรงนี้แหละพี่ แต่พี่จะเข้าได้ไหมวะ ใช่ใช่รูที่รถจอดตรงนั้น ในวันนั้นผมจอดถ่ายตรงเนี้ย เดี๋ยวนะ ไม่น่าจะมีคนอ่ะ ใช่ใช่ ป๊าบ กู อึ๊บโอ้ยเกือบไป ฮะ ซ้ายมาซ้ายมาขวาได้เลย โอเค อ่ะ มีมีมี ของผมสัก อุณหภูมิสักเก้าห้าร้อยนะมาละ
อันนี้ก็จะพามารีวิวเล็กๆน้อยๆรถพี่โตนะครับไม่มีความรู้เลยเลย รถใหม่พี่โตพี่โตขาย รถคิงไป <laughs> เปลี่ยนไปเป็นคันนี้ คอนโดไม่มีที่เก็บ เอาแบบคนไม่มีความรู้นะที่เท่าที่รู้ก็คือว่าไอ อันนี้เป็น จี เอส หนึ่งสองห้าศูนย์ gsa เป็นรุ่นใหม่ปีใหม่ปี สองพันยี่สิบสอง สดๆร้อนๆเลยอันนี้คันท้ายๆของล็อตแรกที่เข้ามาเลย ขอขอเทสยังไม่ได้เพราะรถต้องส่งมอบนะครับก็ อันเนี้ย ที่เขามีก็คือไอ้ตัวเนี้ย เซลล์เขาบอกว่าเขาตั้งชื่อว่าเป็นไฟดุกดิกมันก็จะ
Adaptive Headlight
พอสตาร์ทขึ้นมามันก็จะขยับ แล้วก็ ไอ้ตัวนี้ ไฟเลี้ยวก็จะเปลี่ยนเป็น ไฟเลี้ยวตัวใหม่ มันก็จะมีไฟหรี่ออกตัวไฟเลี้ยวตัวนี้ด้วย อันไหนอีกนะพี่โต
ก็ไฟเลี้ยวจะเป็น daytime running light ไปพร้อมไปพร้อมกันเลยก็คือเป็นเป็น
เออเออเออใช่ใช่ใช่
multifunction
ใช่ มันจะเวลาเลี้ยวจะอะไรมันมันมันขยับให้ได้ด้วย
ใช่ แล้วก็ไฟหน้าก็จะเป็นเขาเรียก
อ่า
adaptive headlight ก็คือเวลาเราเลี้ยวหรือเข้าโค้งอะไรเงี้ย ไฟก็จะเอียงตามองศาที่เราเลี้ยว
อ่า โคตรไฮโซ
ในโค้ง ให้อัตโนมัติ
โคตรไฮโซ
อ่า อย่างเวลาเรากดเบรกหน้าแรงๆ ไฟก็จะเชิดขึ้นให้เพื่อไม่ให้ไฟหน้ากดลง
อ่า
ก็ยังก็ยังเป็นไฟ stable ข้างหน้าเหมือนเดิม
แล้วก็
แล้วก็ตัวโหมดก็จะเพิ่มโหมดที่เพิ่มมาก็คือโหมด Eco
Eco
ใช่ แล้วก็ส่วนที่เป็นที่ที่เมื่อก่อนที่มีคือต้อง Dynamic Pro ก็จะติดมาเลย
อ่า
ไม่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 ต้องต่อปลั๊กแดงแล้วใช่
เออไม่ต้อง ไม่ต้องต่อปลั๊กแดง Eco จะได้ใช้เปล่าก็ไม่รู้
Eco อาจจะไม่ได้ใช้เพราะมันแบบเราไม่ใช่คนประหยัด นี่
<laughs> แล้วก็โช้ค โช้คไฟฟ้า
โช้คก็จะเป็นโช้คไฟฟ้าที่เป็นตัวเขาเรียกไอ้ตัว Dynamic ไอ เอส เอ ตัวใหม่ก็
อ่า
จะปรับมาใหม่บวกกับตัวฟังก์ชันของรถ
อ่า
ก็จะ
ซึ่ง ซึ่งตอนนี้ก็ยังงงๆอยู่
อ่ายังงงอยู่ใช้ไม่ค่อย
ขอขอไม่อธิบายแล้วกัน เพราะน่าจะอธิบายแล้วผิด
แน่
<laughs> อ่ะ คร่าวๆที่รู้คือน่าจะ
น่าจะประมาณนี้
น่าจะประมาณนี้
อ่า
อันนี้ไม่ได้ไปปรับอะไรเลย พี่โตก็แค่ไปติดไอ้การเซ็นเซอร์ขาตั้งเฉยๆ เพราะตัวมีประเด็น เดี๋ยวขึ้นยานแม่อีก อ่ะ ติดของโทรเทค เท่าไหร่นะพี่โต เซ็นการเซ็นเซอร์
ก็ สองพันกว่า
สองพันกว่าบาท โอเคก็ประมาณนี้แล้วก็เนี่ย เปลี่ยนแล้ว พอเปลี่ยนจาก รถคิง หมวกก็ต้องเปลี่ยนใหม่ <laughs>
บอกคน
โอเคก็ อ่า เล็กๆน้อยๆประมาณนี้แล้วเดี๋ยวทริปหน้าเราจะเอาคันนี้ไปที่ไหนเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งเพราะว่าก็ยังไม่รู้จะรีวิวอะไรดี เพราะมันเพิ่งขับ
ยังใช้ไม่คล่องเลย
<laughs> ไม่รู้รีวิวไงรีวิวอะไรไม่
มีฟังก์ชันเยอะมากยังใช้ไม่คล่อง
ไม่ค่อยเก่ง ครับ โอเคก็เดี๋ยวไปเที่ยวข้างหน้า feel รถเป็นยังไงเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งอ่ะรถราคารถคันนี้หนึ่งล้านหนึ่งแสน
เจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่น
ครับ
นะครับเป็นตัวเป็นตัวท็อปสุดไม่รู้ว่าเขาเรียก Exclusive ไหมหรือว่าไม่ใช่
ตัวแรลลี่
เออตัว Rally ก็ตัวนี้อ้อตัวนี้จะจะมีการ์ดเขาเรียกอะไรอะไอไอเนี่ย
กับหม้อน้ำ
การ์ดหม้อน้ำมาให้อ่าประมาณนั้นแล้วก็สีพิเศษก็จะแพงกว่าไอสี Triple Black อยู่สองหมื่น
สองหมื่นบาท
อ่าแค่นั้นประมาณนั้นเลยนอกนั้นก็เหมือนเหมือนกันตอนนี้ก็ยังงงๆกับไอ้ระบบอยู่เพราะว่าไอ้ต่อบลูทูธกับเครื่องอะไรเงี้ยต่อ จี พี เอส กับเครื่องยังเออๆอยู่ยังงงๆกันอยู่ก็เอาไว้เราชินๆคล่องๆเราเดี๋ยวค่อยว่ากัน <laughs> โอเคก็เดี๋ยวเราออกไปร้านกาแฟต่อ อันนี้มากันช่วงหน้าฝนอันนี้สิงหา เมื่อกี้ขับมาจากกรุงเทพก็แถวๆรังสิตน้ำท่วม เดี๋ยวไปหาร้านกาแฟจิบอีกสักแป๊บเดี๋ยวกลับเพราะว่าเดี๋ยวกลัวฝนตกหนักแล้วน้ำท่วมอีก อ๋อรุ่นนี้เขามีแก้ประเด็นเรื่องไอ้ไอ้เนี่ย เขาเรียกอะไรเพลา เพราะแต่เดิมถ้าเกิดเป็น จี เอส รุ่นเก่า ถ้าลุยน้ำแล้วมันจะมีประเด็นเรื่องน้ำไปขัง อันนี้เขาเจาะรูระบายให้แล้วเรียบร้อยนั้นก็ ก็จะได้จบปัญหาไปเรื่องเปลี่ยนเพลาทีหลายแสนนะครับ
<laughs> ติดชึ่ง อ่าอันนี้ ให้ฟังเสียงท่อกัน โอเค หลงกันมา เนี่ยครับชื่อร้าน ชื่อร้านอะไรนะพี่โตอะไรกล้าๆนะ ชื่อร้านอะไรนะ
ไปพิกะ
ไตเฟกต้าอันนี้ร้านประจำที่มากันหลายรอบแล้ว เดี๋ยวแวะกินกาแฟสักแป๊บเดี๋ยวค่อยกลับ ก็หลังจากจิบกาแฟกันเสร็จก็เดี๋ยวกำลังขับรถกลับบ้านกันนะครับ เดี๋ยวก็ขับไปด้วยกันตรงเส้น อ่าไม่รู้เรียกว่าอะไร ยังอันนี้จะไม่ใช่เส้นสายเอเชีย แล้วเดี๋ยวไปแยกกันข้างหน้าอีกทีหนึ่ง นะครับ ก็เดี๋ยวทริปหน้าเดี๋ยวก็คงจะมีเร็วๆนี้หลังจากที่พี่โตเปลี่ยนรถแล้ว <laughs> เพราะว่า รถคิงคันเก่านี่อาจจะ ไม่ค่อยสู้ฝนเท่าไหร่เพราะกอง กองที่ติดรถมามันมันจะ เจอน้ำฝนเจออะไรมันจะมีปัญหาเยอะหน่อยก็เลยเราเราเลยจะไม่ค่อยสู้ฝนกันเท่าไหร่นะครับ แต่หลังจากนี้คันนี้มานี่พร้อมลุยไปทุกที่ละ ก็คงได้มีคลิปเที่ยวกันมาต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับ ยังไงเดี๋ยวเราก็ไปเจอกันคลิปหน้าต่อแล้วกันนะครับ น้ำก็จะท่วม โอเคครับ สวัสดีครับ